สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาสอนการหมุนแบบ toe heel spin นะคะ เริ่มจาก position เท้าเป็นรูปตัว V ก่อนนะ แล้วก็เราก็หันปลายเท้าเข้ามาชนปลายเท้าอีกด้านหนึ่งโดยใช้แค่ล้อหลังเป็นตัวลากมา หลังจากนั้นก็หมุนส้นของเท้าอีกข้างหนึ่งมา ที่ส้นของเท้าอีกข้างหนึ่งโดยใช้แค่ล้อหน้าลากมา ทำแบบนี้วนไปเป็นวงกลมอะนะ เหมือนกับเราหมุนตัวนั่นแหละ ตอนแรกก็เริ่มทำช้าๆก่อน แต่พอเรา comfortable เราก็เริ่มหมุนให้เร็วขึ้นเร็วขึ้น จะสังเกตได้ว่าเท้าข้างหนึ่งจะใช้แค่ล้อหน้า ส่วนอีกเท้าหนึ่งใช้แค่ล้อหลัง พอเราทำอันนั้นจนชินแล้วทีนี้เรามาหมุนจริงๆกัน เริ่มจากยืนอ้าขากว้างกว่าไหล่นิดนึง กางแขนออกเป็นรูปตัว L แขนข้างหนึ่งมาข้างหน้า แขนอีกข้างหนึ่งไปด้านตรงข้ามที่เราจะหมุนเพื่อใช้เป็นแรงเหวี่ยง แต่ในขณะเวลาที่เราหมุนน่ะ แขนเราจะเก็บเข้ามาใกล้ตัวแบบนี้นะเอวกับไหล่เราจะล็อกกันเป็นรูปสี่เหลี่ยม เราจะไม่บิดสองอย่างนี้ออกจากกัน ทีนี้เรามาพูดถึงล้อกัน เท้าที่อยู่ด้านหน้าจะลงพื้นแค่ส้น ส่วนเท้าที่อยู่ด้านหลังจะลงพื้นแค่ล้อหน้า ซึ่งสี่ล้อเนี้ย เวลาหมุนน่ะ พยายามทำให้มันหมุนเป็นเส้นเดียวกันแบบเนี้ย